สามขั้นตอน มูฟออนอย่างมีคุณภาพ และทำให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นนะคะ ใครที่เพิ่งอกหัก หรือใครที่อยากจะออกมาจากความสัมพันธ์ และทำให้ชีวิตตัวเองอ่ะดีขึ้นได้อ่ะ อู้มีสามขั้นตอนนี้ลองเอาไปใช้ดูนะคะ มันจะทำให้ชีวิตของคุณอ่ะดีขึ้น level up ขึ้นได้จริงๆ ข้อแรกเลยนะคะ คุณจะต้องเข้าใจในความจริงที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ในเวลานี้ หลังจากอกหักไปแล้วอะค่ะ หลายคนเนี่ยยังทำใจไม่ได้ ยังวนเวียนอยู่กับเรื่องเก่าๆ เขาคิดยังไง เขารู้สึกยังไง ก็คือวนเวียนอยู่อยู่กับเรื่องของเขาอะค่ะ แล้วก็ยังคิดว่ามันยังมีความหวัง มันยังมีโอกาสอะไรใดๆก็ตาม ตัดความหวังทิ้งไปเลยค่ะ และอยู่กับปัจจุบันให้มันมากที่สุด เขาจะกลับมาหรือเปล่า มันเป็นเรื่องของอนาคต แต่ปัจจุบันเนี่ยคุณรู้สึกไม่โอเค หรือเขาเลือกในการจบความสัมพันธ์กับคุณแบบชัดเจนไปแล้ว นี่คือความจริงในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ อยู่กับความเป็นจริงในข้อนี้ว่า ตอนนี้เวลานี้เรากับเขาอะถอยห่างจากกันนะ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือเข้าใจในบริบทหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้น อยู่กับตัวเอง ไม่ใช่วิ่งตามเขา หรือว่า รอหรือหาโอกาสใดๆ หรือหาความจริง หาหมอดูเพื่อให้แบบประคองความรู้สึกของตัวเองไปอย่างเดียวอ่ะ ไม่ใช่ คือมันต้องอยู่กับความจริงก่อน เขาจะกลับมาไหม มันคือเรื่องของอนาคตนะคะ แต่ปัจจุบันน่ะ เขาไม่ได้อยู่กับเราแล้ว เขาไม่ได้รักเราแล้ว หรือความสัมพันธ์มันขาดออกจากกันแล้ว อยู่กับปัจจุบันก่อน นี่คือขั้นตอนแรกเลยนะคะ ยอมรับในความเป็นจริงในปัจจุบัน เรื่องอนาคตจะกลับไม่กลับ เรื่องของอนาคตไปค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อสองนะคะ ก็คือ คุณจำเป็นจะต้องทำ to do list ในหนึ่งวันนะคะ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องทำ เพราะคนที่อกหักเนี่ย มันจะมีความฟุ้งซ่านสูง อยู่เฉยๆไม่ได้ค่ะ อยู่เฉยๆก็วนไปคิดถึงเรื่องเก่า เอ๊ะ เขาทำอะไรอยู่ เขามีใคร เขาคิดถึงเราไหม เขารู้สึกอะไรไหม โนจ้า หาทำ to ทำ to do list เลย เพื่อป้องกันความฟุ้งซ่านของเรา คิดเลย เป้าหมายในชีวิตเซตใหม่เลยว่าฉันต้องการอะไร ฉันมีเป้าหมายอะไรอยากจะทำ หรือฉันอยากจะหาความสุขตัวเองในรูปแบบใด ทำ to do list ในหนึ่งวันเลย ตื่นเช้ามาออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์ ไป เรียนพิเศษ หาอาชีพเสริมหรืออะไรใดๆก็ตาม ที่คุณเห็นว่ามันมีประโยชน์ดีกับชีวิตของคุณ และคุณไม่เคยทำในช่วงเวลาที่ ก่อนที่จะอกหักนะคะ หรือว่าช่วงที่มีความรักแล้วมัน toxic มากๆ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้ทำตรงนี้ คุณเขียนมาเลย ในหนึ่งวันเพื่อป้องกันความฟุ้งซ่านของตัวเอง แล้วคุณจะรู้สึกด้วยว่าถ้าเมื่อคุณทำ to do list นะว่าหนึ่งวันคุณจะทำอะไรบ้าง ชั่วโมงนี้ทำอะไร ชั่วโมงนี้ทำอะไร มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ไม่ใช่อยู่ไปวันๆ หรือว่าเฝ้ารอเขา เพราะว่าคนที่กำลังอกหักสมองมันฟุ้งซ่านสูงมาก ถ้ามันไม่มีอะไรทำนะคะ รับรองได้เลยวนกลับไปที่เก่า เศร้าซึม และสุดท้ายก็ไม่มีความสุขต่อไปเรื่อยๆ ชีวิตหยุดหยุดอยู่ที่เดิมนะคะ และข้อสาม ข้อสุดท้ายนี้เลยนะคะ นั่นก็คืออย่าเพิ่งเริ่มคุยกับใครใหม่ ใจเย็นๆก่อนนะคะ หลังจากที่คุณนะคะ เข้าใจในความเป็นจริง ทำ to do list ในหนึ่งวันแล้ว และข้อสาม ถ้าถามว่าคุณจะเปิดใจในการมีคนใหม่เลยดีไหม ถ้ามันมีเข้ามาลองคุยก็ได้ แต่ไม่ต้องพยายามในการตะเกียกตะกายให้ใครมาในชีวิตของคุณคนใหม่ขนาดนั้น เพราะอะไร ตอนนี้ พอคุณเริ่มอกหัก คุณยังไม่มีมาตรฐานใหม่ในชีวิตของตัวเองเลย คุณยังไม่รู้เลยว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณน่ะมันคืออะไร สิ่งที่คุณต้องการจริงๆนั้นมันคืออะไร คนที่มันเคยโอเคกับเราในเวลานั้น มันไม่ใช่มาตรฐานชีวิตของเราในตลอดไปนะ สเปคหรือความต้องการในการมีใครเคียงข้างเราในแต่ละ อายุหรือในแต่ละช่วงเวลามันต่างกัน กลับมาอยู่กับตัวเองก่อน คุยกับตัวเองให้ได้ก่อนว่าตัวเองอ่ะต้องการอะไรในชีวิต ต้องการความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ แล้วอย่าเพิ่งมีคนใหม่เลย เพราะมันมีคนใหม่อ่ะ มันเหมือนกับคนที่มันใกล้จะจมน้ำอะค่ะ พอมันมีขอนไม้ หรือมีแบบห่วงยางที่มันลอยมา แทนที่คุณจะฝึกว่ายน้ำไปในตัว คุณกลับยึดไว้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าขอนไม้หรือห่วงยางเนี้ย มันสามารถใช้ได้จริงไหม หรือมันสามารถที่จะพาคุณไปถึงฝั่งได้ไหม แทนที่เราจะฝึกในการอยู่กับตัวเองให้เป็น คุณจะต้องแข็งแกร่งขึ้นหรืออะไรก็ตาม แต่คุณกลับเลือกในการใช้ความอ่อนแอของคุณในการที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองมีคนใหม่ ซึ่งคนใหม่รู้ได้ไงคะว่ามันมีคุณภาพ แต่ถ้าคุณอยู่กับตัวเองได้ คุณเซตเป้าหมาย เซตมาตรฐาน อย่าลืมนะคะ พอเราโสดแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะช้อปปิ้งหรือเลือกคนคนใหม่เข้ามาในชีวิต อูขอใช้คำว่าช้อปปิ้งเลยนะ เพราะเรามีโอกาสจะเลือกไงคะ เราไม่ต้องทนกับสิ่งเดิมๆแล้ว เราก็ต้องเลือกสิ่งเดิมให้มันสิ่งใหม่ไม่ใช่สิ่งเดิม สิ่งใหม่ให้ดีกว่าสิ่งเดิม ด้วยการเซตมาตรฐานของตัวเอง การที่เราไม่หยุดกับสิ่งที่เราเจอครั้งแรก หลังจากที่เรา ออกมาจากความสัมพันธ์เก่าๆ เรายังเปิดโอกาสตัวเองในการเลือกในการมองหาคนที่ดีที่สุด คนที่ใช่ที่สุด มาตรฐานใหม่ในชีวิตของเรา มันทำให้เรามีสติมากยิ่งขึ้นในการเลือกคนใหม่ๆนะคะ ดังนั้น สามข้อนี้ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ ข้อแรกนะคะ กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ข้อสองนะคะ พยายามในเรื่องของการทำ to do list นะคะ สิ่งที่ต้องทำในทุกๆวันเพื่อลดการฟุ้งซ่าน และข้อสาม เซตมาตรฐานของตัวเองใหม่ คนรักของเราต้องเป็นแบบไหน อย่าเพิ่งรีบมีใครใหม่ สามข้อนี้มันจะทำให้คุณมีชีวิตใหม่ที่มันดีขึ้น และถ้ามีคนใหม่ รับรองได้เลยค่ะ คนใหม่มันจะดีกว่าเดิม และสามารถอยู่กับคุณได้แบบจริงจังนะคะ ลองไปปรับใช้ดูนะคะ